แบบพ่อด้วย
นี่ท่อนฮุกแค่นี้
อ่าถ้าไม่ฮุกล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
สวัสดีค่ะ น้องไปไหนอ่ะ
ยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
น้องนอนอยู่หรือเปล่า
อยู่ในนั้นหรือเปล่ามีไหมอ่ะ
น้องนอน
มาแต่งหน้ามา
อ้วน ไอ้อ้วนมาแต่งหน้า มาแต่งหน้าได้แล้วเร็ว
อันนี้เขาให้ฉันมีมาพ่อสีแดงเป็นวัน
เหรอ
ใช่เพราะฉันเพิ่งส่งเพลงให้พี่เป้าไปวันนี้
เป็นยังไงบ้างอัปเดตเรื่องเพลงเต้ยเพลงใหม่ก่อน
วันนี้ได้เต้ยเพลงบอกพ่อสิได้เป็นก่อนเพราะว่าเพิ่งส่งเพลงใหม่ล่าสุดไปเมื่อสักครู่นี้
อ่า ใช่ไหม
บอกได้เลยไหมเพลงอะไรอ่ะ
ได้
เพลงอะไรนะ
อ่า
คนหล่อพ่อบ่ได้
คนรอพ่ออะไรคือไปเจอไม่ได้อย่างเงี้ย
คนรอพ่อบ่ได้ เป็นระเบียบวาทะศิลป์เวอร์ชั่น generation ใหม่
generation ใหม่
เป็นเป้าหน่อยเวอร์ชั่นฟิล์มบีบีค่ะ
อ่า
ค่ะฝากติดตามด้วยนะ อันนี้คือพี่ออนคัดมาให้เลย นางกล่าวว่าเอาเพลงระเบียบย้อนแบบกลับมารีเมคใหม่เพราะว่าหยองก็เตยเพลงพ่อเอะ
เออ ได้ฟังหรือยัง สองคนได้ฟังหรือยัง อ่าเขามีการแบบอันนั้นแล้วนะเขามีการแบบ
ซ้อมแล้วเหรอ
ว้ายร้องได้เลยอ่ะ งงมากเลยเพลงเพิ่งส่งไปแต่ร้องได้แล้วอ่ะ อะไร
ยิ
เออเขาไปซุ่มเอา เพิ่งตื่นแล้วเนี่ย มีการทักมาถามเราว่าพี่อมรครับ เพลงนี้ต้นฉบับคือใคร เอ้า
จริงเหรอ
ก็พ่อเธอไง ต้นฉบับน่ะ หนูไม่เคยฟังจริงๆใช่ไหมหนูคิดว่าพ่อ cover เหรอ
เอ็นดูความไม่รู้
คนอะไรก็ไม่รู้คิดว่าพ่อตัวเองเอาเพลงคนอื่นมา cover
ตามน้องคายพ่อยัง cover จนเพลงตัวเองเลย
เออ วันเนี้ย วันนี้ไลฟ์แบบ TikTok แม่แม่ก็เลยแบบเหมือนประมาณว่า บอกแม่แม่ว่า น้องอ่ะได้เพลงเต้ยใหม่แล้ว มีแต่คนคิดว่าน้องจะเต้ยนอนม
นอนลงของพอ
เอ้า
ไม่เพราะน้องซ้อมนอนนมไง
พ่อเพลงเนี้ยพ่อเป็นคนมาเต้ยก็เลยบอกว่า ถ้าน้องจะเต้ยนอนมอ่ะ มันเหมือนเป็นเพลงพ่อ แต่เหมือนพ่อยกให้นกไปแล้วอ่ะ นกร้องเหมือนไปแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าน้องทำไม่ถึงก็คือมันไม่ถึงเลย
มัน ใช่มันเป็น เจียนั้นไปแล้วก็เลยอยากให้น้องร้อง คนไม่นึกถึงเลยนะเพลงเนี้ย
อย่าว่าแต่เธอนึกไม่ถึงคนอื่นนึกไม่ถึงขนาดเพลงฉันจะร้อง
จนลืมไปแล้วอ่ะ
รู้จักแต่ดาราคืนเดียว
รู้ไหมว่าทำไมถึงเจอเข้าไปค้นหาเพลงนั่นแหละเข้าไปค้นหาเพลงเข้าแบบพวกลึกๆอ่ะตั้งแต่เพลงพี่หน่อยพวก
ลึก
คิดฮอดอ้ายนอนบาลาอย่างเงี้ย
สมัยเป็นเทปอ่ะ
ก็น่าเอามาทำใหม่
สมัยเป็นเทปอยู่เลย
คือพวกฉันอาจจะหาแต่เพลงที่แบบฮะ
โอ้ ทำไมไม่พากันแต่งหน้ามาถึงกันกี่โมง
ฉันถึงนานแล้วฉันไม่ได้ดูเวลากี่โมงแล้วเหรอ
2 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ
ไม่เป็นไรฉันทาปากเขียนคิ้วฉันก็ขึ้นได้แล้วฉันแต่งหน้าแบบเธออะเธอหลับตาดิเธอลงสีสีก็ไม่ได้ชัดนี่หว่าไม่ได้เยอะทำไมพากันแต่งแน่น
ขนตาไง
ไม่เธออะเยอะ
มันดูเยอะกับขนตา
คือพี่เอมอนเขา ประกอบเขาใหญ่
เออ
แต่เธอ
หมายถึงหน้าใหญ่
ไม่ใช่อย่างตาเขาเห็นไหมตาเขาโตแล้วมันก็แบบ
มูลี่มากเลยดูสิโอ๊ยฉันบ้าหนาเลยฉันไม่น่ามาให้พวกเธอหุ้มสีกฉันเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังอันนี้ก่อนดีกว่า อยากฟังแบบเอ้ยอุตส่าห์มานั่งฟัง แกได้หรือยัง แกได้หรือยัง
ได้แต่ท่อนฮุก
ฮะ
ได้แต่ท่อนฮุก
ได้แต่ท่อนฮุกท่อนฮุกมาเราว่าไง
ไม่มี
ไม่ร้อง
โอ้ย อันนั้นท่อนฮุกเพิ่นตอนนั้น มีการจดเนื้อไว้พร้อมเด้มีการจดเนื้อไว้พร้อม
ค่อยไปแต่งในช่วงเต้ยหรือว่าช่วงเต้ยธรรมดา
หนูฟังกี่รอบหนูถึงร้องได้
ธรรมดาเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้อง
ก็นั่นแหละก็ได้ทักไปตาไปเอ็มมาแหละ
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะเลือกคนที่ออกฉาก คนที่มีบทซึ่ง
ก็ร้องได้เลยเหรอ
ในระดับนั้นหยองแพ้แล้วก็พี่มาวินแล้วแต่
ป๊าด มาที่เก่งแถร้องได้เลยแหม
ทุกคนคือ
คนคือนักร้อง
เออ
เอาต้องทำอะไรก่อนนี่
บอกกับพ่อบอกก่อนนะ
ไม่บอก
บอกว่า ถ้าคน
ไม่ใช่ว่ามีต้องได้ใช้ไม่ต้องใช่ว่ามีต้องใช้ทุกอย่างเด้
สอบ
อะไรที่ไม่ใช้ก็ได้หนูก็หลีกเลี่ยงบ้างก็ได้
อัน
เอาใส่เบิงหนีบร้อนเป็นไงนี่
นี้
อ๋อก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้น่ะกันหนีบมันเป็นอย่างนี้
นี่ให้รู้ว่ามันหนีบแล้ว
โอ้หนีบไม่รู้ว่าไม่หนีบแล้วเอาเร็วๆแม่อยากฟังว่า น้องต้าวร้องเพลงนี้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ตอนแรกว่าไอ้อาว่าสิเอาแล้ว ผมก็เลยพิมพ์ลงกลุ่มก่อน
เอาไอ้อาปาเสียวโอ้เห็นไหมเห็นไหมเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบเสียเพลงนี้ให้กับ ไอ้น้องอัพแล้วเนี่ย เขาจะยอมเด้อต้องลองทำให้ดีนะเพราะว่าเพลงนี้เป็นการแบบแย่งชิงกันนะ
จริงเหรอ เสียใจมาก เธอเปิดเนื้อรอเลย
จะเป็นฟิล์ม
มันจะไปตามเสียงสวด
ทุกคนตามตัวเองฟิล์ม
ทุกคนเห็นอันสุดท้ายเธอส่งไปที่ฉัน
เอาหนูหน่อย
ไม่แต่ว่าทุกคนอ่ะพี่แม็กก็ตามฉันก่อน
บอกเลย
นั่นแหละคนก็เลยคิดว่าเธอจะร้องเพลงพอจะได้เป็นหรือเปล่า
พ่อครับ พ่อหยุดสวดก่อนได้ไหมหนูจะร้องเพลง
หนูก็ร้องบทสวดนี้ไปเลยลูก
คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้ใดเอ้ยผู้สาวบ่เว้าก้อยก็บ่ได้ง้อก็เพียงเคียงข้างมีเราตั้งก็ซอก็พอใจแล้วเนาะดอกข้อยมันคนมักเมา
ต้อง
อะไรวะนี่ท่อนฮุกท่อนฮุกแค่นี้
ฟอดแบบพ่อด้วย ถ้าไม่ฮุกล่ะ
ท่อนฮุกไม่รู้